ปึบยอเม ยอ รอกะมู รอกวัดกะมู รออ่านกะมู กอกอก กอกอก คอคู่ คอคู่ พอเพื่อน พอเพื่อน ตอตูน ตอตูน วอวาร วอวาร ชอชุก ชอชุก ซอซีม ซอซีม หอห้อย หอห้อย งองอ งองอ อเอือร อเอือร ฟอฟาง ฟอฟาง ดอดง ดอดง จอจาก จอจาก ปอเปลือม ปอเปลือม ซอเสื่อง ซอเสื่อง ลอเลิน ลอเลิน บอบัง บอบัง นอโนก นอโนก พอพง พอพง รอเรง รอเรง ญอญัง ญอญัง ญอญาบ ญอญาบ ยอยง ยอยง มอมา มอมา ทอโทก ทอโทก กมูอี ตั้งแต่งเปือนจะ ฝรั่ง จะจีน จะแขก จะญี่ปุ่น วิดีโอชุดกี จะสอนเรื่องอักษร จะอาวิดีโอชุดเม ต่อรอด เมื่อสละ สละ Khmu โอจะอาวิดีโอชุดเมต่อจากสละ Khmu มือ การ หัดกวัด หัดอ่านระเลาะ Khmu นางกีกันเนอ ก็ปุบยอวิดีโอชุดเม จบเลย